เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปถ่ายรีวิวรองเท้าใช่ไหมแล้วก็กล่องเนี้ยมันเป็นลูกฟุตบอลที่เคยสั่งไว้ตั้งแต่ปี 2020 ไม่แน่ใจว่าสั่งไปกี่ลูกนะ ไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน เฮ้ยผมว่ามันยังใช้ได้นะ ผมว่ามันยังใช้ได้นะทุกคน ได้ทีเถอะ นี่เลย อ้าว อันนี้ไม่ได้ว่ะ อันนี้แตกอะไม่รู้ว่าเตะแล้วแตกว่ะเราอาจจะไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่าเอาตรงว่าผมสั่งจากที่ไหนผมยังไม่รู้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะได้เห็นเราในรีวิวรองเท้าสตั๊ดแล้วกันเนาะ อาจจะได้เห็น 2 ลูกนี้แล้วก็ลูกนี้อาจจะต้องตั้งโชว์แถวๆนี้ไปแล้วกัน โอเค ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ